อ่าอรุณสวัสดิ์ยามเช้ากับหนังสือโค้ชพลังจิต Spiritual jumping กระบวนการก้าวกระโดดสู่ชีวิตใหม่ท่านอาจารย์สถิตธรรมเพ็ญสุขครูทางจิตวิญญาณยุคใหม่ข้ามมาที่บทนำเลยค่ะคุณทราบหรือไม่ว่าคุณสามารถเปลี่ยนแปลงตนเองได้คุณสามารถดึงศักยภาพที่ซ่อนเร้นอยู่ภายในให้ปรากฏออกมาคุณอาจจะงุนงงสับสนกับสิ่งที่ติดค้างอยู่ภายในใจแต่ขจัดไม่พ้นลบล้างออกไปไม่ได้สักทีหรือไม่เคยรู้ว่าสิ่งใดที่แอบซ่อนลึกอยู่ ซ่อนลึก อยู่ในส่วนลึกของจิตใจอันเกิดจากประสบการณ์ที่ผ่านมาในวัยเยาว์สะท้อนออกมาเป็นอุปสรรคที่คอยขวางกั้นไม่ไม่อาจก้าวข้ามได้หากเป็นเช่นนี้คุณลองมาเรียนรู้จิตใต้สำนึกและจิตไร้สำนึกของคุณสักทีดีไหม จิตมีพลังที่เรียกว่าจิตตานุภาพหรือพลังจิตนั้นเมื่อเราได้กระตุ้นอย่างถูกต้องและเหมาะสมแล้วจะเป็นขุมพลังอันมหาศาลอำนาจแห่งจิตที่กำเนิดที่เกิดขึ้นมาพาพาความสำเร็จความมั่งคั่งและความสุขมาสู่ตัวคุณกระบวนการเรียนรู้และพัฒนาจิตได้อย่างมีประสิทธิภาพจำเป็นต้องมีผู้นำทางที่เชี่ยวชาญช่วยให้คุณ เห็นศักยภาพที่ซ่อนเร้นอยู่ภายในตัวคุณปรับเปลี่ยนจิตที่บกพร่องไปสู่จิตที่สมดุลและประสบความสำเร็จดังที่ปรารถนาโดยการทำโคชชิ่ง หรือซึ่งผู้ชี้แนะการโคชชิ่งพลังจิตในที่นี้เรียกว่าโค้ชพลังจิตในกระบวนการช็อตจิตหรือช็อคเซลล์ ที่เรียกว่า Spiritual jumping เมื่อใดก็ตามที่คุณที่มนุษย์เราสามารถเชื่อมกับจิตที่แสนวิเศษได้เราสามารถเปลี่ยนค่าพลังงานที่ไม่สมดุลให้กลายเป็นพลังงานที่สมดุลได้อย่างง่ายดายนี่คือสิ่งที่ตอกย้ำประสบการณ์ เป็นโค้ชพลังจิตด้วยการโคชชิ่งของผมอย่างต่อเนื่องตลอดมานิยามความหมายของคำว่า coaching ก็คือการชี้แนะหรือการนำทางเพื่อให้ผู้คุณผู้อ่านและผู้มารับการโค้ชกับผมไปสู่จุดหมายปลายทางดังที่ปรารถนาปัจจุบันมีการ coaching มากมายเป็นการ coaching ทั่วไปที่เน้นการงานด้านการงานและในเชิงธุรกิจมีการเรียนการสอนโดยสถาบันระดับนานาชาติทั่วโลกตั้งแต่ระดับปริญญาตรีไปจนถึงปริญญาเอกแม้ว่าผมจะไม่มีประสบการณ์การเรียนโคชชิ่งในลักษณะดังกล่าวแต่ผมก็เชื่อว่าเป็นหลักสูตรทางการทางวิชาการที่ดีซึ่งสามารถแก้ไขจุดบกพร่องและมีวิธีการให้แต่ละคนประสบความสำเร็จได้ไม่ว่าจะเป็น Business Coach Project Coaching Financial Coaching Sport Coaching Dating Coaching เป็นต้นการโค้ชอีกลักษณะหนึ่งที่เรียกว่า Life Coach เท่าที่ผมสัมผัสและค้นคว้ามามันคือ คืองานของนักจิตวิญญาณวิทยาใช้วิธีการทำ Life Coaching คือการเข้าไปเปลี่ยนแปลงชีวิตของบุคคลที่ประสบปัญหาอาทิเช่นคนที่อกหักคนล้มเหลวในชีวิตคนที่ไม่มีความสุขหรือติดขัดในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างไรก็ตาม Life Coaching ยังเป็นงานกึ่งจิตวิญญาณใช้แก้ปัญหาทั่วไปในระดับปกติ หลายคนเรียกผมว่านักบำบัดทางจิตวิญญาณ Spiritual Therapist ที่จริงแล้วงานของผมก็คือ Spiritual Coach เป็นนักโค้ชพลังจิตที่ทำการโค้ชลงไปลึกเข้าไปสู่จิตใต้สำนึก ซึ่งผมก็เชื่อในทฤษฎีที่ว่าจิตสามารถเข้าสู่ความสุขและความทุกข์ได้แล้วจิตก็สามารถเปลี่ยนแปลงไปสู่ความสมบูรณ์หรือความสำเร็จได้ การที่ผมมาต้องเข้าไปแก้ไขในส่วนของจิตโดยตรง ผมจึงใช้คำว่านักโค้ชพลังจิต Spiritual Coach ความหมายของโค้ชพลังจิตในที่นี้จึงเป็นการชี้แนะหรือการโค้ช coaching เพื่อเป็นการเพื่อไปแปรเปลี่ยนจิตที่บกพร่องจิตที่อ่อนแอจิตที่ไม่ประสบความสุขหรือเป็นจิตที่ประสบความสุขสำเร็จตามที่ ตามที่ปรารถนาส่วน Spiritual coaching เป็นทฤษฎีที่มาจากการเข้าใจชีวิตอย่างถ่องแท้ด้วยประสบการณ์ในการเรียนรู้ทางโลกและจักรวาลอย่างมีปัญญา การโค้ชพลังจิตด้วยการก้าวกระโดดทางจิตวิญญาณ หรือ Spiritual jumping นั้นเป็นโปรแกรมพิเศษที่ผมคิดค้นขึ้นมาจากประสบการณ์ล้ำค่าในการบำบัดดูแลผู้คนมายาวนานนับสิบปี ด้วยการกลั่นกรองความรู้สมาธิจิตและพลังจักรวาลในระดับชีวโมเลกุล นอกจากการโค้ชพลังจิตจะทำให้รู้จักตัวตนแท้จริงของตนเองแล้วยังสามารถนำเคล็ดลับมาเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ตามที่คุณต้องการในฐานะที่ผมเป็นครูทางจิตวิญญาณยุคใหม่ ผมขอยืนยันว่าการโค้ชพลังจิตหรือ Spiritual jumping คือเทคนิคหรือกระบวนการอันแสนมหัศจรรย์ที่ทำให้มนุษย์ทุกคนสามารถปลดล็อกรหัสชีวิต และแก้ปมจิตที่ผิดพลาดและตกค้างจากอดีต แม้กระทั่งลึกซึ้งไปถึงการข้ามข้ามภพชาติและการเวียนว่ายตายเกิดได้อย่างเหลือเชื่อการถอดสมการชีวิต หรือไขรหัสปริศนารหัสลับ สู่ความสำเร็จและความสุขที่แท้จริงไม่ใช่เสียเรื่องมีสาไร้สาระหรืองมงายอีกต่อไปเสียแล้ว แต่ทว่ามันคือความจริงอันยอดเยี่ยมที่กำลังรอการพิสูจน์หรือทดสอบจากพวกเราทุกคน ผมพร้อมที่จะให้ผู้ที่สนใจในศาสตร์จิตและจักรวาลทุกท่านมาลองพิสูจน์กับผมด้วยตัวเองโดยตรง เพียงแค่ท่านเปิดใจและยอมรับคำเชื้อเชิญนี้ โชคชะตาชีวิตของท่านก็อาจจะเปลี่ยนไปตลอดการสู่ความเจริญรุ่งเรืองและความสำเร็จสุดยอดปรารถนาของชีวิตได้ในฉับพลัน ด้วยจิตคารวะอันแน่วแน่สถิตทำเพนสุข The Master Coach โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า สี่ ห้า ติดต่อทดลองโค้ชโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ก็ติดต่อที่ The Master Coach นะคะก็จบคำ นำไปแล้ว